One News ตรงไปตรงมา
รายการข่าวคืนนี้มีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของครูกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีปณิธานแน่วแน่ว่าจะตั้งใจสอนลูกศิษย์ที่เป็นกลุ่มเด็กพิการทางการได้ยินโดยมุ่งหวังให้ลูกศิษย์นั้นที่ถือว่ามีข้อจำกัดทางร่างกายสามารถเติบโตไปเป็นผู้ที่มีตัวตนในสังคมเทียบเท่ากับคนอื่นๆครับ
เด็กๆอนุบาลผู้บกพร่องทางการได้ยินโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์กำลังแข่งกันฝึกสะกดคำด้วยท่าทางผ่านสองมือน้อยๆแทนการเปล่งเสียงตามคุณครูหน้าชั้นเรียนกันอย่างสนุกสนาน การฝึกสะกดคำฝึกเปล่งเสียงบริหารลิ้นฝึกทำท่าทางภาษามือคือสิ่งที่ครูตุ๊กวชิรพรเศรษฐผลครูประจำชั้นอนุบาลใช้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนเพื่อฝึกทักษะการพูดและการฟังให้กับเด็กผู้บกพร่องทางการได้ยิน ครูตุ๊กเล่าถึงเส้นทางที่ก้าวมาเป็นแม่พิมพ์ของเด็กผู้ไร้เสียงโดยเหตุผลเดียวคือความสงสารอยากมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเด็กๆพิเศษจึงไม่ลังเลที่จะศึกษาต่อด้านหูหนวกศึกษาเพราะครูได้ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กนักเรียนอบรมสั่งสอนและพัฒนาทักษะสมองไปในเวลาเดียวกันเป็นเสมือนพ่อแม่คนที่สองของพวกเขา
พอมาถึงโรงเรียนแล้วเนี่ยพอเด็กใส่เครื่องช่วยฟัง เราก็จะมีการฝึกฟัง ฝึกฟังฝึกพูด ฝึกฟังฝึกพูดนะ บริหารเช่นก่อนจะพูดได้เนี่ยเขาจะต้องบริหารอวัยวะในการพูดก่อนเช่นบริหารลิ้น เปล่งเสียง นะแล้วก็ฝึกฟังการฟังถือว่าสำคัญที่สุด นะพอเด็กใส่เครื่องช่วยฟังต้องฟื้นฟูเรื่องของการฟังนะและกิจกรรมที่จัดให้เป็นกิจกรรมบูรณาการนะฝึกฟังฝึกพูดแบบบูรณาการ
ไม่ต่างกับครูผู้ช่วยซึ่งเป็นผู้บกพร่องทางการได้ยินที่ต้องรับภาระดูแลเด็กๆเช่นเดียวกับครูประจำชั้นอาศัยประสบการณ์และความเข้าใจในความพิเศษทำหน้าที่พี่เลี้ยงดูแลเอาใจใส่เด็กๆด้วยความทนุถนอม
ช่วยดูแลเด็กค่ะก็พาไป ห้องนอนห้องค้าง แล้ว ดูดูแลตลอด ตลอดเวลาค่ะสอนภาษามือนิ้วนอนค่ะ แล้วก็ วาดรูป ต้องเขียนภาษา เขียน
หัวใจของการสอนเด็กผู้บกพร่องทางการได้ยินคือครูต้องเข้าใจในความละเอียดอ่อนของเด็กประยุกต์สื่อการสอนให้เหมาะสมพร้อมๆกับการดูแลเอาใจใส่ทำหน้าที่ผู้ให้ความรู้และความรักไม่ต่างจากคนในครอบครัวพิมพัทราจันหอมรายงาน
One News ตรงไปตรงมา